เอาทักทายอีกคลิปครับพี่น้องเดินทางมาถึงครับเดินทางมาถึงที่หน้างานนะครับเดินทางมาถึงหน้างานหม่องเทของบริษัท ซี พี ครับอันนี้เป็นโรงเชือดนะครับจะเฮ็ดเป็นโรงเชือดของบริษัท ซี พี พื้นที่ก็ กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ <laughs> เอาเดินพาพี่น้องยางเบิ่งนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องยางเบิ่งนี่นี่ก็สิอ๋อมีรถแมคโคร อยู่หลายคันนะครับเขาเช่ามา เนาะ ก็มีทีมงานเขาอยู่ฝั่งทางพุ่นมีซ่านี่อยู่ นะครับ มาดูการเร่งเครื่องก่อน โชคสมบัติกำนันคำดีนะครับ โอ้ ก็คือบริเวณนี้กะกันมา เขามาแล้วไปว่าฮอดกะกะเทได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเข้ามาได้นะครับ เขาให้มาเทพี่ครับพี่น้อง ที่เทนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างกันเบิ่ง <laughs> หลายครับ หลายคันนะครับฝั่งนี้ก็จะมี อ่า มีรถแมคโครสารับดินนะครับฝั่งนี้ แล้วก็จะมี พี่ ดีหยังวะนี่ดีสองครับ <laughs> มีดีสองนะครับค่อยดันดินให้ โอ้แต่ตัวตัวเล็กๆก็แรงเหมือนกันนะดีก็ใส่รถไถครับ ดีก็ใช้รถไถ นี่คือมองนี่คือมองล่องดิน <laughs> แห้งดีกันครับ ฝั่งโน้นก็จะมีร้อยสี่สิบโอ้โหว่าเพื่อนเซาทางไหนมาบุ โอ้ยังใหม่ๆอยู่ครับ ฝั่งนี้ร้อยสี่สิบยังใหม่ๆอยู่เลย เดินไปดูกัน เอ่อบริษัทไหนน้อย <laughs> เจ้าโกเบโก เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ครับ แอล ซี Super เอ็ม ครับโดนเดียวกันครับห้องเสียหน่อยฟังอยู่ทางพุ่นละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินมาถามก็ได้ตัว งานเช่าวะ ฝั่งนี้มีรับดินนะครับ ใส่นอ สวัสดีครับผม ไม่อยากใส่นอนี่พี่
ผมมาแต่นครพนมครับ
โอ้พอตมาครับ บริษัทรถอยู่ใส่หน่อยเนาะ ว้ามีหลายคันขับดีไหม ขับดีไหมรุ่นนี้ ดีเนาะ มาอยู่นี่ได้กี่วันแล้ว สี่ห้าเนาะโอ้ <laughs> บรรยากาศอุบลเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศที่นี่เป็นยังไงบ้าง เล่นเย็นใจใจ <laughs> นี่สำเนียงนครพนมครับ มาจากนครพนมเนาะ อันนี้เป็นรถเช่าหรือรถบริษัท อ๋อรถบริษัทเลย โอ้ตอนนี้เป็นรถเช่าเนาะ ก็จะมีหนวนฝั่งโน้นครับรถเช่า ก็มีหลายคัน เอ้ามาถ่ายคลิปซื้อดอก ฮะ อะไรนะ อ๋อบอมชาติครับอ่าช่องอุบลดั้มซิ่งครับ อุบลดั้มซิ่ง ครับลองพิมพ์ search แล้วไปดูฝากติดตามหน่อย ครับ มากับทีมงานนี่แหละรถแมคโครเดี๋ยวจะเอารถเข้ามาวิ่ง <laughs> อันนี้รับงานครับพี่น้อง อันนี้รับงาน ก็คันนี้เป็นรถบริษัทบอกเอ่อ คนขับมาจากนครพนมครับ คนขับมาจากนครพนม เอ่อฟังสำเนียงเพิ่นกะ บ่ค่อยชัดปานใดว่าสิเว้าไทยหรือเว้าอหย่างนี้ล่ะประมาณประมาณสำเนียงเพิ่นนะครับ <laughs> เอา นี่คือพื้นที่ในการเทนะครับ ตามที่ผมบอกพี่น้องว่าจะพามาเบิ่งหมองหมองเท ดูรถแต่ละคันก่อนโอ้ แรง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 ทั้งนั้นนะครับ สองร้อยสิบครับ เขานึกว่าแต่ผมเป็นป๋าชาติครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ถามว่าเอ๊ะป๋าชาติเป็นบอบอแมนครับ ผมไม่ใช่ได้เท่าซ้ำป๋าชาติเด้หน่อย <laughs> เห็นว่าก็ได้ เอาติดติด โอ้ แรงจัดแรงจัด ใส่ไปเลยแรงๆ เหยียบครับ โอ้ เที่ยวละประมาณแปดสิบบาทครับ อ๋อนี่คือบริเวณหมองลงครับ ก็จะมีรถแมคโครรอรับดินครับ มีถารับดินอยู่ กับโจโรโบคอปคันนี้ แรงเหมือนกัน นี่ก็สองสิบครับรถเสียหน่อยครับคันนี้ คันนี้ทำฝาท้ายใหม่ เออ เอาฝากติดตามนะครับพี่น้องฝากติดตามเนี่ยนะครับในช่องอุบลดับสิ่งเฮานะครับฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำเนี่ย ช่องน้อยๆครับ เพราะเดี๋ยวเป็นกำลังอกกำลังใจครับ นี่คือบริเวณที่ ลงดินนะครับติดถนนสองสี่เส้นระหว่าง อ่ากันทะลักเด็ดดมนะครับ เครื่องเครื่องกลางๆไปว่าไรเทถิ่มเลย <laughs> ไปว่าไรก็เทถิ่มครับ อันนี้งานก็สามพันเที่ยวเบิกครั้งหนึ่งนะครับสามพันเที่ยวเบิกเท่านึง กะ เสียไหนว่าสิ แลนนั้นมันได้ก่อนหยุดสงกรานต์สามพันเที่ยวนะครับรถดำผู้ใดยังว่างบ่มีงานเฮ็ดนะครับ ประกาศรับนะครับ โทรหาผมก็ได้เด้อนะครับคันผู้ใดอยากมานะครับเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ผมมีละนะครับศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งครับ อันนี้พื้นที่เทนะครับ ก็จะมี ดีสองนะครับค่อยรับดินอีกขั้นหนึ่ง คอยแต่งทางให้นะครับ กะกันมา บอฮอดกะจอดกะเทศเลยนะครับนี่เหมือนเหมือนแบบนี้นะครับคันขาวๆเนี่ยเขาเททิ้งตั้งแต่กลางทางนั่นเขาบอกเขามาครับ <laughs> เขามาว่าได้แต่ว่าร้อยสิบห้ามาถึงเฉยเลย ร้อยสิบห้านะครับ ร้อยสิบห้านี่มาฮอด เฮ้ย โอ้ ถึงแม้จะเก่านะครับจะใจยาวใจยาวอีหลีนะครับสำหรับร้อยสิบห้าก็ได้ โอ้ โหดเกินงานนี้ <laughs> โอ้ สองสิบเข่าพอถึงครับร้อยโอ้ร้อยสิบห้าเนี่ยว่าจะเข่าถึง พอถึงคือกัน พอถึงเอาเลยปะ แต่ว่าถือว่าใส่หลายครับ ใส่เยอะ นิดหน่อย ใส่เยอะอยู่ <laughs> โอ้แต่ว่าเร็วนะดีสองคันนี้เร็วครับ หลังจากฝนตกได้ประมาณสัก อาทิตย์กว่าๆครับพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเนาะ ตกประมาณวันที่หนึ่งที่สองอ่าตอนนี้วันที่เก้านะครับ เดือนวันที่เก้าเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โอ้ยหกสิบห้าครับพี่น้องโอ้หลงอีกแหละ <laughs> หกสิบห้าครับ ก็ หลังอาทิตย์หนึ่งมันก็ยังบวมๆอยู่นะครับทำงานก็ยากหน่อย ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผู้ใดอยากมาเห็นงานในการอยากมา แลกดินมองนี้นะครับ บ่มีงานมีการกระโทรหาใจเอกนมทอนครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่งครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำในช่องอุบลดั้มซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามให้นำในเพจอุบลดั้มซิ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับเพราะได้เป็นกำลังอกกำลังใจทีมงานครับ พื้นที่มหาศาลครับพี่น้อง ฝั่งโน้นก็จะมีรถเช่านะครับเดี๋ยวยังสิไปไทยพี่น้องในเบิ้ง รถเช่าอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ โน่นมีซ่านี่เช่าอยู่ฝั่งพุ่น แล้วก็ฝั่งพี่อีก คันโน้นไกลๆนู่นมองเห็นไหมล่ะ น่าจะเป็นอาจารย์เตะ <laughs> เดี๋ยวยังสิยางไปหานะครับเอา โอ้ รถไถนี่ก็โหดมาจากฟูจิบอนี่ โอ้เดินไปดูกัน เสียงโหดมากฟอร์ดครับฟอร์ด ฟูจิแท็กเตอร์ ไม่ธรรมดาครับเจ็ดหกหนึ่งศูนย์เนี่ยเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ โอ้ แรงดีครับ แต่ว่าส่ง โอ้โห ไปแล้วนะครับ <laughs> เอา อำลาพระจากพี่น้องครับเดี๋ยวเจอกันคลิปคลิปต่อไปครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์อัปเดตหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือหน้างานนะครับ โย ลงเชือดนะครับ สุดยอด ไปแล้ว เดินมาท่านครับแลนเร็วแห้ง <laughs> โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องมีเงินใส่หลายๆนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ